ค่ะ วิชานี้จะเป็นการ บัญชีเกี่ยวกับ ชั้นสูง2นะคะ บทที่ 1 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบัญชีตัวแทนนะคะ ตัวแทนหมายถึง บุคคลหรือนิติบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานใหญ่ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าหรือบริการทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างลูกค้ากับสำนักงานใหญ่เช่นเดียวกับพนักงานขายโดยได้รับค่าตอบแทนในรูปแบบของค่านายหน้า ประโยชน์ของตัวแทนมีอะไรบ้างก็คือ 1. มีส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้น 2. จำหน่ายสินค้าได้มากขึ้น 3. ไม่ต้องมีคลังสินค้าที่ตัวแทนเพราะกิจการไม่ต้องส่งสินค้าที่จะจำหน่ายไว้ไปที่ตัวแทน 4. ประหยัดการลงทุนในที่ดินอาคารและอุปกรณ์ มาดูวิธีการบัญชีเกี่ยวกับตัวแทน ตัวแทนมีกี่ประเภทก็คือ 1. ตัวแทนเป็นบุคคลธรรมดาตัวแทนไม่จำเป็นต้องมีรายการบันทึก รายการตามบัญชีคู่ ตัวแทนใช้เพียงสมุดเงินสดเล่มเดียวก็พอสำหรับใช้บันทึกเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับจากสำนักงานใหญ่ 2. ตัวแทนเป็นนิติบุคคลตัวแทนจะบันทึกรายการค้าตามหลักบัญชีคู่นอกจากรายการค้าในส่วนของตัวแทนแล้วตัวแทนจะต้องบันทึกบัญชีตามบัญชีคู่สำหรับรายการเกี่ยวข้องกับสำนักงานใหญ่ เรามาดูรายการที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานใหญ่มีอะไรบ้างนะคะก็จะมี 1. เมื่อตัวแทนได้รับเงินสดจากสำนักงานใหญ่ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายสินค้าตัวอย่างก็จะเดบิต เงินสดหรือสินค้าตัวอย่างเครดิตสำนักงานใหญ่นะคะส่วนข้อ 2 เมื่อตัวแทนจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆจากเงินทุนหมุนเวียนจะบันทึกบัญชีดังนี้ก็คือ 1 เดบิตสำนักงานใหญ่ 2 เครดิตเงินสดรับจากสำนักงานใหญ่จะเดบิตเงินสด เดบิตสำนักงานใหญ่เครดิตเงินสดนะคะดังนั้นเมื่อตัวแทนใช้เงินทุนหมุนเวียนที่สำนักงานใหญ่ส่งให้หมดหรือใกล้หมดก็จะรวบรวมเอกสารส่งให้สำนักงานใหญ่ก็จะบันทึกบัญชีเป็นเดบิตเงินสดเครดิตสำนักงานใหญ่ ค่ะ 3. เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าตัวแทนจะส่งใบสั่งซื้อไปยังสำนักงานใหญ่ ตัวแทนไม่ต้องบันทึกบัญชีเพียงแต่บันทึกความทรงจำนะคะ 4. เมื่อตัวแทนคิดค่านายหน้าจากการขายสินค้าให้สำนักงานใหญ่ซึ่งอาจตกลงเป็นร้อยละของยอดขายหรือต่อหน่วยของสินค้าที่ขายจะบันทึกบัญชีดังนี้นะคะ ก็คือ เดบิต สำนักงานใหญ่เครดิตรายได้ค่านายหน้า รายได้อยู่หมวด 4 จะบันทึกทางด้านเครดิตนะคะข้อ 5 เมื่อตัวแทนได้รับเงินสดสำหรับค่านายหน้าจากการขายสินค้าจะเดบิตเงินสดเครดิตสำนักงานใหญ่ ค่ะส่วน 3.2 ก็จะเป็นการบัญชีด้านสำนักงานใหญ่ ค่ะเขาจะแบ่งเป็นวิธีแยกขายตามปกติแล้วก็วิธีรวมกับการขายตามปกติ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง การบันทึกบัญชีหน้า 6 นะคะ ตัวอย่างที่ 1.1 บริษัทนิยมไทยจำกัดมีรายการ ค้าโดยผ่านตัวแทนดังนี้ เรามาเริ่มการบันทึกบัญชีนะคะ หน้า 7 เราเขียนเป็นตัวอย่างดีกว่าค่ะ แบ่งเป็น 2 ก็จะเป็นวิธีแยกจากการขายปกติ เดี๋ยวย่อๆเป็น แยก ขายปกติ กับรวมขายปกติ จากโจทย์ให้มาก็คือ วันที่ 1สำนักงานใหญ่ส่งสินค้าด้วยราคาทุน 100,000 บาทให้ตัวแทนเพื่อเป็นสินค้าตัวอย่าง วิธีแยกขายตามปกติก็จะเดบิต สินค้าตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะแล้วก็ เครดิต สินค้าส่ง ไปตัวแทน 100,000 100,000ถ้าจะไม่พอนะคะ เดี๋ยวเอารวม เดี๋ยวเขียนเป็น1กับ2แล้วกันนะคะเพราะว่ามันไม่พอ ปกติ 1คือขายปกติส่วนวิธีที่2ก็คือแยกนะคะ เพราะว่ามันไม่พอ แยก ทีที่2คือรวม ก็จะเดบิต คนละสีดีกว่า จะได้แยก ง่ายๆนะคะ เดบิตสินค้าตัวอย่างที่ตัวแทน เครดิตสินค้าส่งให้ตัวแทน 100,000 ค่ะ ส่วนข้อที่2รายการที่2สำนักงานใหญ่ส่งเงินสดเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนให้ตัวแทนไว้ใช้จ่ายเกี่ยวกับการขายสินค้า สำนักงานใหญ่ส่งให้กับตัวแทนนะคะ ก็จะเป็น รายการที่2เดบิต เงินทุนหมุนเวียนที่ตัวแทน เครดิตเงินสด 40,000 บาท ส่วน ทางการรวมมีขายตามปกติก็จะเดบิต เงินทุนหมุนเวียนที่ตัวแทน เครดิตเงินสด 40,000 ต่อไปเป็นข้อที่3รายการที่3บอกว่าสำนักงานใหญ่ได้รับคำสั่งซื้อสินค้าของลูกค้าจำนวน 450,000 ได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้านะคะก็เดบิตลูกหนี้การค้าผ่านตัวแทน ผ่านตัวแทน เครดิต สินค้าขายผ่านตัวแทนเขียนย่อๆขายผ่านตัวแทน 450,000 เพราะว่าขายเป็นเงินเชื่อนะคะ ก็จะเดบิตด้วยลูกหนี้ ส่วนวิธีรวมการขายก็จะเดบิต ลูกหนี้การค้า เครดิต ขายสินค้า 450,000 ค่ะ นี่เราถึงข้อที่ 3 นะคะ ต่อไปจะเป็นข้อที่ 4 ที่ 4 ว่าตัวแทนแจ้งค่าใช้จ่ายที่จ่ายจากเงินทุนหมุนเวียน ในนี้คือมีค่าเช่าสำนักงาน 18,000 ค่าสาธารณูปโภค 7,000 แล้วก็ค่าใช้จ่ายผลิต 2,000 สำนักงานใหญ่ได้จัดส่งเงินสดให้เป็นค่าชดเชยค่าใช้จ่ายดังกล่าว ก็จะเดบิต เดบิตค่าเช่า เขียนย่อๆนะคะ ค่าเช่าแล้วก็ค่าสาธารณูปโภค คชช เบ็ดเตล็ด ค่ะ ก็จะเป็น 18,000 7,000 2,000 เครดิต เงินสด 27,000 วิธีรวมก็จะเป็นเดบิต ค่าเช่าสำนักงาน บันทึกเหมือนกันค่ะ ส่วนรายการที่ 5 สำนักงานใหญ่จ่ายค่าขนส่งสินค้าให้กับลูกค้าที่ขายโดยผ่านตัวแทน 600 รายการที่ 5 เดบิตค่าขนส่งออกของตัวแทน เครดิตเงินสด 600 ส่วนฝั่ง รวมก็จะเป็น เดบิตค่านายหน้า โทษทีค่ะค่าขนส่ง ขนส่งออก เครดิตเงินสด 600 ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 สำนักงานใหญ่จ่ายค่านายหน้าสำหรับขายสินค้าให้กับตัวแทน 10% ของมูลค่าสินค้าที่ลูกค้าสั่งซื้อเรามาดูว่าค่านายหน้าคิดให้ 10% ก็จะเป็นเดบิต ค่านายหน้าของตัวแทน เครดิตเงินสด 45,000 45,000 นี่มาจากไหน ของรายการที่ 3อะค่ะ ในโจทย์จะบอกว่าสำนักงานใหญ่ได้รับคำสั่งซื้อของสินค้าของลูกค้าจำนวน 450,000 บาท อันนี้คือที่ขายเป็นครั้งแรกนะคะจากตัวแทน ซึ่งส่งใบสั่งซื้อมาที่สำนักงานใหญ่ก็คือ 450,000 ดังนั้นในโจทย์ข้อ 5ในโจทย์ข้อ 6อะค่ะเขาบอกว่า สำนักงานใหญ่จ่ายค่านายหน้าสำหรับการขายสินค้าของตัวแทน 10% ของมูลค่าที่ลูกค้าสั่งซื้อ ดังนั้นก็คือเอา 450,000 ค่ะ 450,000 คูณ 10% ก็จะได้ 45,000 ดังนั้นฝั่งสำนักงานใหญ่ก็จะบันทึก เดบิต ค่านายหน้า เครดิตเงินสด 45,000 ค่านายหน้าคือค่าใช้จ่ายส่วนรายได้ค่านายหน้าคือ รายได้คือหมวด4นะคะส่วนค่านายหน้าคือหมวด5ค่าใช้จ่ายต้องแยกให้ออกนะคะคือ1ค่านายหน้ากับ2รายได้ค่านายหน้า รายได้ก็คือ เวลาถ้าเรารับมาค่ะ การจ่ายค่านายหน้าคืออะไรการจ่ายค่านายหน้าจริงอ่ะถ้าสำหรับคนที่รับมาค่ะก็คือเขาจะถือว่ามองเป็นรายได้ส่วนสำนักงานใหญ่เวลาการบันทึกมันก็จะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เขาให้กับเหมือนให้กับทางเซลล์ค่ะดังนั้นมันจะมองได้2ด้านก็คือฝั่งสำนักงานใหญ่จะมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายค่านายหน้าส่วนฝั่งผู้รับก็จะมองว่าเป็นรายได้ ค่านายหน้า ข้อ7รายการที่7สำนักงานใหญ่ได้รับรายงานจากตัวแทนว่าสินค้าตัวอย่างมีมูลค่าคงเหลือ 60,000 บาท มาดูรายการที่7 7เดบิต สินค้าตัวอย่างที่ตัวแทนใช้ไป สินค้าใช้ไปค่ะเขียนย่อๆใช้ไป เครดิตสินค้าตัวอย่างที่ตัวแทน40,000 ทำไมถึงได้ 40,000 ย้อนกลับไปดูข้อที่1อะค่ะ รายการที่1ในหนังสือนะคะหน้า7ก็คือบอกว่าสินค้าตัวอย่างที่ ส่งไปให้ตัวแทนนะคะส่งไปทั้งหมด 100,000 1ใน 100,000 บาทใน 100,000 เนี่ยรายการสินค้าเนี่ยเขาก็อาจจะมีขายออกหรือ มีการขายให้กับลูกค้าดังนั้นในโจทย์ให้บอกว่า หลังจากที่เขาตรวจนับแล้วค่ะเขาแจ้งไปทางสำนักงานใหญ่ว่าคงเหลือสินค้า 60,000 บาทดังนั้น สินค้าเหลือ 60,000 บาทแสดงว่าเราใช้ไปทั้งหมดก็คือ 40,000 ก็คือ 100,000 ลบด้วย 40,000 ลบ 60,000 ค่ะก็จะเหลือ 40,000 ลบ 60,000 เพราะว่ารายการที่1อะค่ะจะบอกว่าเขาส่งสินค้าให้ตัวแทน100,000 บาทแต่รายการที่7สำนักงานใหญ่บอกว่าได้รับรายงานจากตัวแทนว่าสินค้าคงเหลือ 60,000 ก็แสดงว่าเขาใช้ไปทั้งหมดแค่ 40,000 บาท เดบิต ฝั่งสำนักงานใหญ่ก็จะบันทึกบัญชีเดบิต สินค้าตัวอย่างใช้ไป เครดิต สินค้าตัวอย่างที่ตัวแทน 40,000 ต่อไปมาดูรายการที่ 8 รายการที่ 8 สิ้นงวดบัญชีสำนักงานใหญ่รับรู้ต้นทุนสินค้าที่ขายโดยผ่านตัวแทนจำนวน 160,000 บาทค่ะ ก็จะบันทึกเลยเดบิตต้นทุนขายผ่านตัวแทน เครดิตสินค้าส่งไปให้ตัวแทน 160,000 ส่วนฝั่งสำนักงานใหญ่จะไม่บันทึกค่ะ ข้ามนะคะ ข้ามไป ต่อไปมาดูรายการที่ 9 สำนักงานใหญ่ปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวแทนเพื่อคำนวณกำไรขาดทุน เรามาดูวิธีการปิดบัญชีว่าเขาจะปิดกันยังไง รายการปิดบัญชี จะมาดูฝั่งแยกจากการขายปกตินะคะ ก็จะเป็นเดบิต ขายสินค้าผ่านตัวแทน ขายสินค้าผ่านตัวแทนของรายการที่ 3 ค่ะ แล้วมีการขายสินค้าไป 450,000 เรามาปิดอะไรมั่ง การปิดค่าใช้จ่าย ขายคือรายได้ เวลาเราปิดบัญชีค่ะ เราจะปิดแค่งบกำไรขาดทุน เราจะปิดแค่หมวดรายได้กับค่าใช้จ่ายคือหมวด 4 กับหมวด 5 ดังนั้นการขายสินค้าอยู่หมวด 4 คือรายได้ เวลาเราปิดเราจะปิดสลับด้านกัน เวลาเราบันทึกตอนขายค่ะเดบิตเงินสดเครดิตขาย ดังนั้นเราจะกลับบัญชีโดยการย้ายขายจากเครดิตนะคะ มาอยู่ทางฝั่งด้านเดบิต ส่วนค่าใช้จ่ายเกิดอยู่ทางด้านเดบิต แล้วก็จะปิดเข้าทางด้านเครดิต เดบิต แล้วก็เครดิตด้วย ต้นทุนขายผ่านตัวแทน 160,000ค่ะ ของรายการที่บันทึกอยู่ใน ก็คือข้อ 8 ค่ะ 160,000รายการที่ 8 ยกมาเลยค่ะ 160,000แล้วก็ค่าเช่าสำนักงาน เราเขียนย่อๆนะคะ ค่าเช่า 18,000ค่าใช้จ่ายที่ทางสำนักงานใหญ่ส่งให้ตัวแทนนะคะ ปิดเข้าให้หมด แล้วก็ค่าสาธารณูปโภค 7,000ค่าจ่ายเบ็ดเตล็ด ก็ค่าขนส่งออก 600ค่ะ ค่านายหน้า ค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่ะ ยกมาเลยค่ะ ค่านายหน้า ที่เราบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ ยกมาหมดเลย ค่านายหน้า 45,000ค่ะ ตัวอย่าง สินค้าตัวอย่างใช้ไป 40,000ที่เราบันทึกไว้ข้างบนนะคะ ยกลงมาหมดเลย แล้วก็รวมมาค่ะ ฝั่งด้านเดบิตกับเครดิตรวมกันลงมาค่ะ ได้เท่าไหร่ ตัวนี้รวมกันลงมาแล้วฝั่งด้านเครดิตจะน้อยกว่าด้านเดบิต เท่ากับว่ารายการนี้เป็นกำไรเพราะว่า 1 เราขายสินค้าได้ 450,000แต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้เราค่ะ น่าจะประมาณ น่าจะ 200,000 กว่าบาท 300,000 เนาะ ดังนั้นเอา 450,000 ค่ะ ลบรายการทั้งหมดทางด้านเครดิตนี้ค่ะ ผลต่างก็คือกำไรก็จะกำไรจะเขียนย่อๆนะคะ P ทับ L ก็คือกำไรขาดทุนจากการขายผ่านตัวแทน P ทับ L ก็คือ 177,400 ฝั่งด้านสำนักงานใหญ่ไม่ต้องปิดค่ะ ต่อไปเรามาดูรายการที่ 10 ปิดบัญชีกำไรขาดทุนจากการขายผ่านตัวแทนบัญชีกำไรขาดทุนของสำนักงานใหญ่ค่ะ ก็จะปิดตัวนี้ ปิดกำไรขาดทุนผ่านตัวแทน ก็คือปิดกำไรขาดทุนผ่านตัวแทน 170,400 นี่ค่ะ เข้ากำไรขาดทุนก็จะมาเดบิต เขียนให้ก็ได้ค่ะ ให้เต็มๆนะ จะได้ไม่งง คือ iPad มันเล็กอะค่ะ ก็เลยเขียนได้แค่นี้ กำไรขาดทุนจากการขายโดยผ่านตัวแทน ต่อทอแล้วนะคะ ก็เครดิตกำไรขาดทุน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวรายการ ของ บทที่ 1 ก็คือจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปของบทที่ 2 ค่ะ